ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ที่ 24 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง ไม่ควรมีใครสูญหายในฝูงชน และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม มัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 45 ถึง 46 อีกประการหนึ่ง แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนพ่อค้าที่ไปหาไข่มุกอย่างดี และเมื่อพบไข่มุกเม็ดหนึ่งมีค่ามาก ซึ่งเขามีอยู่ไปซื้อไข่มุกนั้น พี่น้องคะ วิญญาณจิตทุกดวงบนโลกนี้มีความสำคัญต่อพระเจ้า และด้วยเหตุนี้จึงต้องมีความสำคัญต่อคุณ พระเยซูเจ้าตรัสว่า คนเหล่านั้นซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ไม่ได้เสียไปสักคนเดียว ยอห์นบทที่ 18 ข้อที่ 9 โปรดสังเกตส่วนที่ขีดเส้นใต้ พระองค์ทรงเก็บรักษาวิญญาณจิตทั้งหมดที่พระบิดาประทานไว้ให้ ยกเว้นบุตรแห่งความพินาศ ผู้ซึ่งถูกกำหนดให้พบกับความพินาศ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นแบบอย่างของเราในการประกาศนำดวงวิญญาณและการสร้างสาวก ไม่สำคัญว่าจะมีคนมาคริสตจักร กลุ่มเซลล์ การสามัคคีธรรม และการประชุมเผยแพร่ของเรามากเพียงใด ไม่ควรมีใครหลงหายในฝูงชน การมีกลุ่มสามัคคีธรรมมากมาย เริ่มต้นด้วยความกระตือรือร้นและวิสัยทัศน์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป บุคคลที่ล้ำค่าก็หล่นหายไปทางรอยแตก กลุ่มหนึ่งก่อตัวขึ้น จากนั้นอีกกลุ่มหนึ่งและอีกกลุ่มหนึ่ง แต่เกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มแรกที่มา พวกเขาไปที่ไหน พวกเขาได้ถูกมอบหมายให้เราดูแล ดังนั้นเราต้องสามารถอธิบายเรื่องของพวกเขาเข้าใจได้ตลอดเวลา อย่าทำพันธกิจโดยการแทนที่ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทุกสัปดาห์จะมีผู้เชื่อใหม่ และผู้ที่เข้ามาใหม่หลั่งไหลเข้ามาในคริสตจักรเป็นร้อยๆคน แต่กลับไม่มีการเจริญเติบโตทางตัวเลข สถานที่ของคริสตจักรไม่เคยเต็ม เพราะมีคนใหม่เข้ามา และคนเก่าก็ไม่สามารถเก็บรักษาไว้ได้ ซึ่งจะไม่นำไปสู่การเจริญเติบโตของคริสตจักร พี่น้องคะ วิญญาณจิตทุกดวงมีค่าและสมควรได้รับการหล่อเลี้ยง และสถาปนาขึ้นในพระนิเวศของพระเจ้า นั่นคือคริสตจักร ซึ่งเป็นหลักและรากฐานแห่งความจริง นั่นคือจุดประสงค์ของระบบเซลล์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นศิษยาภิบาล จงมีส่วนร่วมในระบบเซลล์ ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ในฐานะผู้นำในการวางโครงสร้าง กลยุทธ์ และการควบคุมดูแลเซลล์ จงรู้จักสถานที่ประชุมเซลล์ จงเยี่ยมเยียนพวกเขา จงติดตามงานของพวกเขา จงแสดงความสนใจในสมาชิกแต่ละคน อย่ามองดูฝูงชน แต่ให้มองดูผู้คน จงทบทวนงานของผู้นำเซลล์ของคุณอยู่เสมอ เพื่อช่วยให้พวกเขาพัฒนาตนเอง จงค้นหาว่าพวกเขาจัดการกับสมาชิกอย่างไร จงไปร่วม มีส่วนร่วม และใส่ใจ จงรู้จักผู้คนของคุณ จงอธิษฐานเผื่อพวกเขา จงติดตามผลพวกเขา และช่วยให้พวกเขาเจริญเติบโต พี่น้องคะ การเทศนาหรือจัดโครงการต่างๆนั้นไม่เพียงพอ คุณต้องเชื่อมโยง สร้างสาวก และรักษาวิญญาณจิตอันล้ำค่า ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เพิ่มให้แก่คริสตจักร อย่ามองข้ามรายละเอียดและคาดหวังผลกระทบ การเจริญเติบโตนั้นเกิดจากความตั้งใจ ประสิทธิผลนั้นเกิดจากความตั้งใจ และวิญญาณจิตทุกดวงมีค่าเท่ากับทุกสิ่ง ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ขออุทิศตน เพื่อการเจริญเติบโตที่แท้จริงของผู้อื่น ผ่านทางการสร้างสาวก การติดตามและการประกาศนำดวงวิญญาณ ที่มีประสิทธิภาพ วิญญาณจิตทุกดวงที่ถูกมอบหมายให้แก่ข้าพระองค์ จะได้รับการหล่อเลี้ยง ถูกสถาปนาและเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณ เพื่อเป็นผู้ทำงานที่ชาญฉลาด และซื่อสัตย์ในการเก็บเกี่ยวของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์